สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Fit to You ค่ะ รายการที่จะนำเนื้อหาสาระในการดูแลสุขภาพนำมาฝากคุณผู้ชมทุกๆวันเลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้แหมก็เป็นเรื่องราวที่จะช่วยให้คุณผู้ชมมีสุขภาพดี เขาบอกว่าในเรื่องของการหัวเราะน้องอ้ำต่อไปนี้ทุกวันในหนึ่งสัปดาห์เราจะมี คลิปฮาๆมากระตุ้นอารมณ์คุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ หลังจากที่ทำงานเครียดๆกันไปแล้วนะคะเราจะมีในหนึ่งสัปดาห์หนึ่งวันเนี่ยจะมีคลิปฮาๆมาให้ผู้ชมดูนะคะ
อืม ใช่ค่ะ เขาบอกว่าในเรื่องของการหัวเราะนะน้องอ้ำมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการหัวเราะเนี่ยสามารถที่จะมาช่วยรักษาสุขภาพคุณผู้ชมได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ทำให้อารมณ์ดี
อ่า
ทำให้สุขภาพจิตดี
นะคะ ใช่ค่ะ และที่สำคัญสำหรับอาการเจ็บปวด สามารถลดอาการเจ็บปวดได้ด้วยนะ อันนี้จากการแพทย์เลยทีเดียวสำหรับคลิปที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้จะเป็นคลิปอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ฟิตจริง firm จริง สวยจริง อ้ำเลือกออไรท์ค่ะ
ฟิตจริง firm จริง สวยจริง ออไรท์สิคะ
ฟิตจริง firm จริง สวยจริง ไม่ว่าคุณจะเชื่อใคร แอเชื่อออไรท์ค่ะ
ฟิตจริง firm จริง สวยจริง แจงเลือกออไลท์ค่ะ
ถ้ามีปัญหาภายใน ออไลท์ช่วยเฮาได้นะเจ้า
ผู้หญิงมีปัญหามากมาย
เรื่องภายในผู้หญิง คุณจะเชื่อผมหรือเชื่อใคร ต้องออไรท์เท่านั้น จริงไหมครับพี่น้อย
จริงสิคะอาจารย์ภูริแหม น้อยมั่นใจเรื่องภายในมาก ผู้หญิงเรานะคะ ถ้าภายในดีแล้วแล้วก็ภายนอกก็จะสวยค่ะ ต้องออไรท์สิคะ
สนใจโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก แปด สี่ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก แปด ห้า ห้า สี่ สี่
กลับเข้าสู่รายการ Fit to You ค่ะสำหรับช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงสารพันปัญหาจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ทางรายการขอต้อนรับท่านอาจารย์ภูริศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้มาเจอท่านอาจารย์อีกวันหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มีปัญหาจากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ปัญหานี้นะคะ อยากจะถามอาจารย์ว่าดิฉันนะคะ อายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ เพิ่งแต่งงานได้ สาม เดือน ดิฉันมีปัญหากับสามีค่ะ คือเวลาที่มีอะไรกันแล้วเนี่ยมีกลิ่นแปลกๆ เหม็นๆ และและจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยค่ะ แต่ดิฉันอายมากค่ะ ดิฉันควรทำยังไงดีคะ แล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรคะอาจารย์ ดิฉันกลัวมากที่จะที่สามีจะนอกใจหรือไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย ช่วยตอบดิฉันด้วยนะคะ
โอ้โหปัญหาหนักอกเลยค่ะอาจารย์ค่ะต้องรีบให้คำปรึกษา
เพิ่งแต่งงานแค่สามเดือนเองนะคะพี่ปู
เร็วมาก
ก็ถือว่าเขาโชคดีนะครับที่ได้ดูรายการของเรา
ใช่แล้ว
นะครับ คือปกติคนเข้าใจผิดว่ากลิ่นเนี่ยล้างหายนะคือก่อนแต่งงานน้องผู้หญิงก็อาจจะมีการชำระล้างแล้วก็กลิ่นไม่มีแต่อย่าลืมนะกลิ่นมันซ่อนตัวอยู่ข้างในคือในมดลูกเนื่องจากมดลูกเขาเป็นแอ่งเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยปากมดลูกจะคอยเปิดโดยธรรมชาติจะคอยเปิดเพื่อรับอสุจิพอเปิดปุ๊บของเสียไหลออกออกมาเลยเพราะถึงเราล้างเสร็จแล้วไปมีภารกิจก็มีกลิ่น
ค่ะ
ไม่จบบางคนถึงกับตำหนิภรรยาว่าเมื่อกี้ไม่ได้ไปล้างเหรอ
โอ้โหอายเลยนะ
อายเลย
เจอคุณสามีพูดอย่างนี้เสียเซลล์ไปเลย
คือคุณคุณที่เป็นสามีก็ต้องทำใจเพราะว่าที่เขาล้างนั่นคือล้างช่องคลอดคือส่วนล่างแต่มดลูกที่เก็บของเสียอยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ใต้ประมาณกลางสะดือ
เหมือนกับมีของเสียค้างอยู่ข้างใน
เพราะต้องแก้โดยการให้มดลูกเขาเล็กให้ได้เรียวตัวให้ได้ให้ได้ให้เทของเสียหมดเลยไม่มีการหมักให้เกิดการเน่าเสีย ประจำเดือนมาเททิ้งของเสียของที่เรากินไปแต่ละวันมันก็ซึมเข้าสู่มดลูกเหมือนกัน
ค่ะ อืม
อย่างกินพวกเมล็ดพืชก็ซึมกลายเป็นแป้งแต่ต้องไม่มีกลิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีกลิ่นนั่นแสดงว่ามดลูกต้องเป็นแอ่ง
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทานสมุนไพรต่อเนื่องกันสักสองเดือนนะฮะ
อืม
ทั้งกระชับนี่น้องเขาไม่กระชับแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งกระชับทั้งไม่มีกลิ่น
อืม
หน้าอกที่หย่อนคล้อยก็จะตึงขึ้น
ค่ะ
ผิวที่แห้งๆซีดๆก็จะมีน้ำมันซึมๆทำให้ให้ผิวดีขึ้น
อืมดู ชุ่มชื้นขึ้น
นะครับนั้นปัญหานี้เป็นปัญหาปกติไม่จำเป็นต้อง
ค่ะ
อายุสามสิบสี่หรอกนะอายุสิบห้า
อืม
สิบหกเนี่ยถ้าใครปวดท้องเมน
อืม
ค่ะ
ต้องมีกลิ่นภายในทุกราย
โอ้โห
ผู้หญิงคนไหนที่ปวดท้องเมน
ค่ะ
ค่ะ
ต่อให้เป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ก็ไม่กระชับ
อืม
อืม
จริงเหรอคะอาจารย์
ช่องคลอดมันจะอ้าออกเมื่อมีของเสียอยู่ข้างบนเขา
ค่ะ
อืม
ปวดเพราะอะไรล่ะปวดเพราะมีของเสียขังอยู่ในแอ่งของมดลูกเขา
ค่ะ
ค่ะ
ต้องทำให้มดลูกไม่เป็นแอ่งเพราะมดลูกเนี่ยธรรมชาติมดลูกมันจะยืดออกก็ได้
ค่ะ อืม
หดก็ได้
ค่ะ
เราขี้กลัวขี้ตกใจยืดออก
ค่ะ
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 เรากินน้ำมะพร้าวมากยืดออก
ค่ะ
เรากินปลาเค็มกินของหมักของดองมากกิน พวกผลไม้ที่เสียเร็วเน่าเร็วแตงโมนี่ก็มีส่วน
อืม
ขนุน ขนุนแฉะๆเปียกๆหน่อยนะก
อ๋อิกิน
นปุ๊บ
ค่ะ
หรือแป้งที่มีการหมักอย่างทำขนมจีน
ค่ะ
อย่างนี้มันก็จะเข้าไปในมดลูกแล้วทำให้มดลูกกลางตัว เป็นเป็นการคลายคลายคลายระบบของมดลูกออกเพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกคนแหละไม่
อืม
ค่ะ
จำเป็นต้องว่าน้องผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ค่ะ
บางคนถึงดีแล้วก็ต้องทาน สมุนไพรอย่าประมาทเพราะว่าภายในผู้หญิงจะต้องไม่มีกลิ่นเลย
อืม
ให้จำไว้นะฮะ
อืม ค่ะ
ภายในผู้หญิงจะต้องไม่มีกลิ่นเลย
ค่ะ
เพราะปัญหาน้องที่มีกลิ่นอย่างนี้เขาชมรายการของเราก็ถือว่าเป็นความโชคดี
โชคดีนะค่ะ
นะครับเราแก้ที่ต้นต่อคือทานสมุนไพรแล้วจะทำให้มดลูกหดตัวเล็กลงหน้าท้องก็จะเริ่มเป็นสันตรงกลางข้างๆจะเริ่มแฟบ
อ่
ค่ะ
หน้าท้องจะสวย
า
ค่ะ
ค่ะ
นี่น้องผู้หญิงคนนี้หน้าท้องกลมแน่นอน
อืมแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกเพราะว่ามันมีของหมักหมมอยู่ข้างในของเสียอยู่ข้างในพอมีอะไรกับแฟนปุ๊บ
ครับ ครับ
ตรงนั้นมันออกมาปุ๊บอ่าพอ
มันปากมดลูกมันจะเปิด โดยธรรมชาติเปิดเพื่อพอเปิดปุ๊บของเสียไหลออกมา
ค่ะ โอ้โหมีกลิ่นออกมาเลยโอ้โหน่ากลัว
ครับ
พูดถึงสมุนไพรแล้วค่ะพี่ปูอาจารย์พอจะแนะนำได้ไหมคะว่าอาการอย่างเงี้ยเหมาะกับสมุนไพรตัวไหนบ้างคะอาจารย์
มากเลย ค่ะ
สมุนไพรตอนนี้ที่ออกฤทธิ์ดีๆนะก็จะเป็นพวกกลุ่มว่านชักมดลูกบ้าง
ค่ะ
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 นะแล้วแต่ คนที่ปรุงด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พวกสมุนไพรพวกลูกยอป่า
อืม
หรือ
อืม
บางคนก็เรียกสมุนไพรอุ้มลูกดูหนัง
ค่ะ
อืม
ไปในทำนองนี้นะเป็นสมุนไพรร้อน
ค่ะ
แต่สมุนไพรร้อนก็มีข้อเสียบ้างนะครับสมุนไพรร้อนทุกชนิดทานแล้วมันจะทำให้เราเจริญอาหารแต่เรามีเทคนิคหลบก็คือทาน
ค่ะ อืม อ่าทำยังไงคะอาจารย์
ทานหลังอาหารเสีย
หนัง
อ๋อ
นะ
อาหาร
ก็ทานอาหารไปให้เรียบร้อยก่อนเลยแล้วค่อยมาทานสมุนไพร
ครับแล้วก็ทาน
ค่ะ
แต่ถ้าเราทานก่อนสำหรับคนที่อยากจะมีน้ำหนักขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
อืม
ได้ นะครับ
สำหรับคนที่ผอมเกินไปอยากมีน้ำมีนวลอ่ะก็มาทานก่อนอาหารแต่ใครที่โอ้หุ่นฉันพอแล้วอย่าอย่าขึ้นมากกว่านี้ก็ไปทานหลังอาหารหรือก่อนนอนทานได้ไหมคะอาจารย์
ครับ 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 ทานก่อนนอนก็คือหลังอาหารอยู่แล้ว
ก็ได้เหมือนกันก็ได้เหมือนกัน
คือสมุนไพรที่เกี่ยวกับฮอร์โมนเนี่ยทานแล้วต้องนอนจะดีที่สุด
ค่ะ อืม
นะครับดีที่สุด
เพราะอะไรคะอาจารย์สงสัยจังเลย
เอ่อ เวลาเราหลับไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยฮอร์โมนที่สร้างซ่อมร่างกายเราจะทำงานทันที
ค่ะ อืม
นะ การดึงออกซิเจนเพื่อเข้าไปซ่อมร่างกายจะดึงมากอีกเท่าตัวอีกเท่าครึ่งเพราะฉะนั้นคน
ค่ะ ค่ะ
พอหลับปุ๊บกรนเลยเพราะอะไรพอหลับปุ๊บเนี่ยระบบฮอร์โมนมันจะเริ่มบอกว่าต้องสร้างร่างกายแล้วนะมันจะดึงออกซิเจนเข้าไปเยอะ
อืม ค่ะ
อ่ามันจะจะมีอาการกรนก็คือดึง
อืม
ดึงแรงเกินไปเกิดสั่นที่คอ
ค่ะ
ครับ
อืมอาจารย์คะพูดถึงว่าอ่าผู้หญิงบางท่านนะคะชอบสังสรรค์หรือว่าไปงานปาร์ตงปาร์ตี้แหละค่ะที่แบบทานเหล้าไปแล้วอะค่ะอาจารย์แล้วกลับมาทานพวกสมุนไพรพวกนี้มันจะได้ผลไหมคะ
โอ้ค่ะ
ได้ผลฮะ
อืม
นี่ยังยังได้ผล
ไม่ทานนั่นแหละไม่ได้ผลจะเราจะไปทานของแสลงจะไปทานน้ำมะพร้าวมาเยอะก็ไม่ต้องตกใจถ้าเรามี
อืมค่ะ
ค่ะ
สมุนไพรนะวันนี้ไปทานน้ำมะพร้าวมาซึ่งเราบอกว่าเราถ้าใครไม่มีสมุนไพรต้องห้ามครับ
ค่ะ
ต้อง
อืม
อืม
ห้ามทานถ้าทานผลต่อการมีกลิ่นภายในจะเกิดขึ้นเลย
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีสมุนไพรเราอยากจะกินปลาร้าอยากกินส้มตำอยากกินน้ำมะพร้าวอยาก
อืม
อืม
กินอะไรยาวไปเลย
โอ
อ๋อ
เพราะเรามี
้เพราะ
คือไม่
สมุนไพร
เรามีอยู่แล้วไงมี
ต้องงด
เราจะไปกลัวอะไร
วิธีแก้
ค่ะเพราะว่า
เพราะฉะนั้นเราก็จะสนุกกับการการเข้าสังคมเมื่อมีสมุนไพร
เออ ค่ะ
ค่ะเพราะว่าผู้หญิง
อืม
แต่ว่าบางคนบอกว่าเชยบ้างอะไรบ้าง
บางคน ค่ะ
ไม่เป็นไรสักวันหนึ่งเขาจะทักเราเองว่าทำไมเธอถึงดูดีกว่า
อืม นี
โอ้ย
ฉันเมื่อก่อนเห่มือนกันเมื่อก่อนสวยเหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ฉันมีมุมแก้มย้อยลงมาใต้คางย้อยลงมาทำเธอทำไมเธอถึงไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้บอกเลยว่านี่ไงเคล็ดลับก็คือเรากลับสู่ความ
อ่าใช่ บอกอย่างภาคภูมิใจเลยนะว่านี่แหละฉันมีเคล็ดลับของฉัน
ครับ
อืม
สมุนไพรไทยนั่นเอง
ซึ่งผมมองมองเห็นว่าดาราทุกวันนี้หันมาทานกันเยอะมากนะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้ามาจากต่างประเทศบ้างเมืองไทยบ้าง
กระแสมาแรงมาก ค่ะ
ค่ะ
แทบจะเรียกว่าทุกบ้าน
อืม
ต้องมีสมุนไพรทานหรือมีอาหารเสริมทาน
ค่ะ ค่ะ
ผมนี่ทานเป็นกำกับนะเพราะว่าแก่ไม่ได้
โอ
นะสุขภาพ
เพราะอะไรคะ
้
ต้องดูดีก็คือเราเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเราก็
อาจารย์
อ่า
ต้อง
อ๋อ
ต้องดูดีอยู่ตลอดเวลา
ดูแล ครับนี่
เราต้องมาอยู่หน้ากล้องตลอดเวลาด้วย
อายุ สี่สิบห้าแล้ว
อุ้ย
นะครับเราก็ต้อง
ยังดูเหมือนสามสิบต้นๆอ่ะ
ดึง ครับยังหลอกได้ว่าสามสิบกว่า
อ่
นะฮะ
<laughs> หลอกใคร
าเนียนไปเนียน
เพราะ
คะอาจารย์
ไปค่ะ
อ๋อหลอกคุณผู้ชม
คน ครับหลอกคุณผู้ชมได้นะครับเพราะว่า
อ๋อคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
เราดูแล
สุดค่ะ
ค่ะค่ะ
ตลอด
สุดท้ายแล้ว
ค่ะ
อาหารเสริมในท้องตลาดมีเยอะมากๆเลยค่ะอาจารย์มีวิธีการหรือมีเคล็ดลับในการเลือกยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็คือ การเลือกเนี่ยบางทีเขายังไม่เคยทานเนี่ยเขาไม่ทราบหรอกว่าตัวไหนดีที่สุด
อืม ใช่ใช่แล้
ค่ะ
นะครับ
วจะเลือกยังไงค่ะ
อันดับแรกก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วหรือ
อ่าค่ะ
มีการโฆษณาเราเห็นเป็นประจำเพราะการ
ค่ะ
ค่ะ
โฆษณามีค่าใช้จ่ายแน่นอนถ้าสินค้าตัวไหนไม่ดี
ค่ะ
อืม
การโฆษณาต้องหยุดไปอย่างเร็ววันนะครับอย่างผลิตภัณฑ์ของเราก็มา
อืม ค่ะ
หกเจ็ด เดือนแล้ว
โอ้โห
นะรู้เป็นปีแล้วตั้งแต่เริ่มกำเนิดมาก็เป็นปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ก็คือบ่งบอกถึงว่าต้องมีคุณภาพ
อืม
แล้วกินแล้วโชว์หน้าท้องได้
นะ
นะฮะคนที่ทานต้องสามารถโชว์หน้าท้องได้ว่าเป็นสันตรงกลางแล้วนะ
ค่ะ อ่า
เอวว้าวเข้าแล้วนะ
ผิวพรรณนวลเนียนแล้วนะอะไรอย่างนั้นเลย
กับ กับ สามีหลายคนต้องขอเปิดท้องภรรยาไหนขอดูหน่อยสิขอดูลุ้น
ค่ะ <laughs> ค่ะ
คือจะไม่เห็นผลทันทีจะค่อยๆแฟบเข้าใช้เวลาสักเดือนหรือเดือนครึ่ง
อืม ค่ะ
บางคนทานไปได้ สามสี่ วันสามีไหนขอดูหน้าท้องหน่อยนะเริ่มสนุกแล้วเริ่มมีกิจกรรมแล้วเริ่ม
อ่าค่ะ